นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรง วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน สีโชคของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า <coughs> ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศ ทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราโสโบฤษีสอเสือหอหีบ รอจุฬาอ่างและหอนคูก เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตบตักทอฐานโอบโลทอพุทธเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลขสองเลขห้าและเลขสี่ Mindset วันนี้ <coughs> อาจารย์เกียงเอ๋วเกรียงไกรบุญทกานนท์สอนไว้ว่าศาสตร์แห่งความเชื่อควรเชื่อแต่พอเหมาะ หลักการและเหตุผลสอดคล้องไม่ขัดกับวิถีชีวิต เป็นประโยชน์ใช้สอยและมีความเป็นธรรมชาติ ดังนี้จึงเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อที่ไม่งมงาย ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ